ประสงค์อยากจะ หาทางหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งหลายที่เราเป็นทุกข์อยู่ ก็เลยหาวิธีมาพูดมาคุยกันเพื่อ จะปลดเปลื้องความทุกข์ที่มีอยู่ให้กลายเป็นความสุขได้ เสริมสติปัญญา ท่านมีความคิด ข้อธรรมใดๆมาพูด ผมก็ เป็นผู้รับฟังที่ดี ผมก็จดจำไปประพฤติปฏิบัติ จนทุกวันนี้ผมก็ พูดจาอยู่กระล่องกระลอย ได้หลายข้อ แม้กระทั่งการพูดล้อพูดเล่น ต่างๆนี้ก็ลดน้อยถอยลงไปได้เยอะ ถึงแม้จะเป็นอยู่บ้าง แต่จะให้ผมพูด ข้ออรรถข้อธรรมอย่างที่ท่านพูดกันอยู่นะ ผมพูดไม่เป็น แต่ผมรู้ว่า เช่นการปล่อยวาง หรือการวางแล้วปล่อยเนี่ย ก็แปลว่าเราอย่าไปเคร่งเครียดไปยึดมั่นถือมั่นจริงจังไปเข้มงวดกวดขันกับตัวเอง จนให้เกิดความเครียด เช่น การฟังเพลงเป็นกิเลส ถ้าเราไม่ฟังไปซะเลยเนี่ย บางทีในเมื่อเรามีความเครียดเราไม่ ได้ปลดปล่อยที่จะสร้างอารมณ์ให้เกิดความ รื่นเริง เช่นการนอนไม่หลับ เราเคยฟังเพลงเราก็ฟังไป แต่เพราะว่าเราจะไปบอกว่าการฟังเพลงเป็นกิเลส เราก็จะงดฟัง อาจจะทำให้เราเพิ่มความเครียดขึ้นไปอีก เราก็ ไม่ยึดมั่นถือมั่นในเรื่องที่จะต้องงด การฟังเพลง เราก็ฟังบ้างก็ได้ เพราะการฟังเพลงก็ไม่เดือดร้อนอะไร เป็นอย่างนั้นครับ เพราะฉะนั้นคำว่าปล่อยวางหรือการไม่ยึดมั่นถือมั่นนี้เราก็ยกเว้น ในข้อที่อันสมควรบ้าง เช่น การรับประทานอาหารมื้อเย็นก็เป็นกิเลส เราจะต้องปฏิบัติเหมือนนักบวชนะ เราจะต้องไม่กินข้าวเย็น แต่ถ้าเราหิวแล้วทรมานแล้วเราทนอยู่ ผมคิดว่าก็ทำให้เรา เกิดความไม่สบายตัวไม่สบายใจไม่สบายกาย ท้องร้องโครกครากโครกคราก แล้วก็ทำให้ ความหิวทรมานปั่นป่วน เราก็กินสักหน่อยก็ได้ แต่เราก็ต้องรู้จักว่าเอออย่ากินซะจนอิ่มแน่นอะไรอย่างนั้นนะครับท่าน หรือการพูด คุยอะไรที่เรา พูดเกิน มักจะเคยพูดล้อพูดเล่นอะไรที่ไร้สาระ เราก็นิ่งนิ่งซะบ้าง เราอย่าไปตามใจตัวเองเกินไปนี่ก็หมายถึงว่าเราก็ปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ไปเป็นอย่างนั้นครับ แต่ถ้า อ่า จะพูดว่าให้เรางดโลภะโทสะโมหะ เราพูดกับคนอื่น ถ้าคนระดับเดียวกับเราเหมือนเราตอนที่เรายังไม่รู้ บางทีฟังโลภะโทสะโมหะนี่บางทีเราก็ฟังแล้วไม่เข้าใจ เราก็มา พูดประยุกต์ให้ฟังแล้วฟังง่ายๆ อย่างโลภะก็คือความโลภ โลภคืออะไร บางทีกอบโกยตั้งหน้าตั้งตา อดตาหลับขับตานอนทำมาหากิน จนจนแบบ อืม เขาเรียกว่า อ่า หมกมุ่น เหนื่อยยากไม่เป็น อ่า อันหลับอันนอนไม่เป็นเวลา แล้วบางทีเราได้เงินมามากมายก็จริง เกิดเราป่วยไข้ขึ้นมาเงินที่เราได้ก็ไปหาหมอหมด เพราะนั้นเราเอาแค่พอดีพอดีใช้ได้แล้ว เราจะกอบโกยไปถึงไหนเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าเกิดได้มากก็เป็นผลพลอยได้ที่ดีไป ถ้าเกิด เอ่อ เป็นผลพลอยได้ที่ดีไป แต่เราก็อย่าทำเอามากมายซะจนที่เกินความจำเป็น เปิดโอกาสให้คนอื่นบ้าง เป็นอย่างนั้นครับ อย่างก็เช่นที่นะ เราไปแจ้งลงทะเบียนคนจน เนี่ยเราจะได้มีราย อ่า รัฐจะต้องจ่ายให้เราหมื่นหนึ่ง ห้าพัน อะไรก็แล้วแต่ ลูกเต้าก็บอก พ่ออย่าไปเลย ให้คนอื่นที่เขายากจนกับเราเขาเอาไปเถอะ เพราะพ่อนี่ พ่อก็กินอิ่มอยู่แล้วทุกวันนะ พ่อจะต้องไปขนขวายเอาอะไร
ไม่ต้อง
แล้วอย่างนี้เราก็เว้นไปไง แล้วก็ลดความโลภลงไป
เสียบไฟ
เป็นอย่างนั้น
เสียบไฟแล้วก็พอร้อนแล้วเราก็
เออ หรือบางทีทุกวันนี้บางที
ถอดได้
คนเข้ามาดูอยากจะดูหมอเลย แต่ตังค์ไม่มีและอะไร เออ เราก็ โอ้ ไม่เป็นไร เราก็ดูฟรีให้เขามั่งก็ได้ เพราะเราก็ไม่ได้อดอยากอะไรนักหนา และการที่เรา ดูให้เขาฟรีๆ เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไร เพียงแต่เราพูดเราคำนวณ ออกมา เราก็ให้เขาเป็นวิทยาทานไปมั่งก็ได้อะไรเนี่ย เนี่ยผมก็พูดจาแบบเลอะเทอะ
พอมันร้อน
ไปหน่อย ท่านอาจจะ ฟังแล้วไร้สาระหรือประการใด ผมก็พูดได้แค่เนี้ย ท่านก็เอาไปประดับ ความคิดเอาบ้างกันแล้วกัน เพราะว่าท่านให้ผมพูด ผมก็พูด เพราะเวลาผมไม่พูดก็เงียบไปหมด แล้วก็ท่านก็พูดอะไร ที่ไร้สาระ แล้วผมก็ไปกับท่านด้วย เพราะผมก็ยัง เป็น ไร้เดียงสาอยู่ครับท่าน ท่านจะจูงไปยังไงก็จะตามท่านไปเสมอ เพราะผมก็ใจใจง่ายด้วยครับ โอเคครับ แม่บ้านเขาดูดฝุ่น เพราะฉะนั้นผมก็ปิดแค่นี้ก่อนนะครับ ขอเชิญท่านต่อได้เลยครับ ขอบคุณครับ
ลองใหม่